สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีพระไม้ชมนะครับ เป็นพระสมเด็จรุ่นสามครับ ปีสองห้าศูนย์หกนะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ นี่ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ นี่ สมเด็จหล่อรุ่นสามนะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นหลังยันใหญ่นะครับ ลักษณะพระนะครับ ก็เป็นองค์สมเด็จนะครับ นี่ซุ้มครอบแก้วก็จะคมๆนะครับ นี่มีมิติแบบนี้เลยนะครับ นี่เนื้อก็จะเหลืองๆอมเขียวนะครับ ด้านหลังครับนี่ ผิวค่อนข้างจะตึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนลักษณะของ เหรียญด้านข้างนะครับ จะต้องบางนะครับ นี่ บางๆนี่ครับ นี่แล้วมีรอยตะไบอยู่นะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ นี่อ่ะต้องบางนะครับ มาดูลักษณะพระด้านในกันดีกว่าครับนี่ ในเนื้อพระนะครับ นี่องค์พระนะครับ นี่ จมูกค่อนข้างจะแตะอยู่แล้วครับ นี่มีรอยแตะอยู่แล้วเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ จมูกจะต้องบี้แบบนี้ครับ นี่แล้วความคมนะครับ จะมีนี่ครับ คราบเบ้าแบบติดอยู่ในเนื้อพระแบบนี้นะครับ จุดดำๆตรงกลางจอตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ผิวเหลืองอมเขียวนะครับ นี่เห็นไหมซุ้มตึงเป๊ะเลยครับ นี่เห็นไหมนี่แล้วจะมีเม็ดใหญ่ๆแบบหล่อแบบธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่เป็นเม็ดๆแบบนี้ครับ นี่ครับนี่ ใครที่ดูพระหล่อเป็นอยู่แล้วก็ มันจะดูง่ายครับ สบายตาครับ นี่เห็นไหมความตึงของเอ่อเนื้อพระนะครับ นี่ค่อนข้างจะคมตึงครับ นี่ร่องยันนี่จะมีผิวไฟติดสวยจริงๆครับ นี่แท้ดูง่ายนะครับ แบบนี้นี่ครับ เนี่ยลักษณะเหรียญครับ ด้านข้างครับดูนี่รอยตะไบครับ พวกนี้ ไม่ชัดนี่นี่นี่อ่ะดูครับนี่ เหรียญค่อนข้างจะบางนะครับ นี่ดูดิอ่ะก็เป็นเหรียญหล่อครับ นี่ รุ่นสามปีสองห้าศูนย์หกนะครับ ยันจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ ใครมีแบบนี้นะครับ นี่อ่าก็สามารถส่งมาขายผมได้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีครับ ยินดีรับเช่านะครับ สวัสดีครับ